โอ้ ครับ อืม
กล้องหายแล้ว
เอาอีกแล้วครับ เชี่ยนแล้วอีกแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ตัวงามอยู่ตัวนึงอ่ะนั่นนะครับสองเลยครับโอ้ยสองเลยครับเอาครับพี่น้องครับคนจะกลับบ้านแล้ว โอ้ครับ มีสอง โอ้ยคุณครับ ครับพี่น้องอันนี้ปลามันก็กลับบ้านกันครับผมนี่โอ้ครับผมเป็นธรรมดานี่ครับนี่ก็ได้ ครับผมกราบสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้บูสุขคนคือเก่าครับ มื้อนี้วันศุกร์วันที่ยี่สิบห้านะพี่น้องเนาะ น้ำมนต์อยู่ท่ามาตกเบ็ดครับมาเบิ่งพี่น้องเฮาตกเบ็ด ครับ เป็นรีสอร์ทนะพี่น้องเนาะรีสอร์ทน้อยๆครับพอดีเจ้าของบ่อเพิ่น ให้มีการตกปลา นะครับ ไปไปเบิ่งกันครับพี่น้องว่าเซียนเฮามาหลายปานใดแล้ว พี่น้องเฮาเริ่มกันมาหลายคนแล้วครับเซียนเบ็ด ฟ้าสวัสดีครับฟ้า
ครับ
โอ้ฟ้ายังหนุ่มเหมือนเดิมเนาะ
ใจหนุ่มในร่างแก่
ครับ รีสอร์ทอ๋อครับคุณพี่เพิ่นมาแล้วสวัสดีครับพี่
ครับผม
อ้าวครับ
ส่งหนูกันมา
ช่วงเช้าๆนี่นะครับพี่น้องครับผม อากาศเย็นดีครับผมอ้าวผู้คนปรุงเงี้ยก็มีเยอะ นี่ครับสูตรเด็ดเด้ครับพี่น้องเงี้ยเพิ่น บ่ที่ได้บ่ประมาณประมาณไรบ่ครับบ่เฮานี่ บ่ฮอดที่เนาะไม่รู้ ประมาณสองงานเนาะสองงานสามงาน ป๋าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้จำมนได้ไหมเนี่ย
เป็นไงเป็นไง
ยังรูปหล่อเหมือนเดิมเนาะ โอ้ เอาสูตรเด็ดมาไว้วันนี้
ไม่มีหรอกแหม
ครับ มีปลาคนกับเซียนเบ็ดครับพี่น้อง อย่ามานี่เซียนแหล่ครับเซียนแหล่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ท่านได้ไปมือนี่พี่
ได้แล้วสองสามตัวแล้ว
อ่าสองสามตัวแล้ว
อืม
บ่เขาเอานี่ประมาณสองงานได้บ่พี่ บ่
บ่นี่บ่
ครับ
งานกลัว
งานตัวเนาะ
งานครัวงานครัว
เนี่ยครับพี่น้องครับบรรยากาศนะพี่น้อง บรรยากาศ ทางน้องเป็นรีสอร์ท รีสอร์ทยังไงไอ้แหล่นี่
ตาไก่ตาไก่
รีสอร์ท
ตาไก่
ครับรีสอร์ทตาไก่เขา รีสอร์ทตาไก่พี่น้อง
เรามาทดลองมันตัวใหญ่นี่
เพี่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
หมานไป
ได้สองสามตัว
อ่าได้สองสามตัวแล้วครับผม
โอ้
ครับ ได้เกี่ยมก็ได้สองสามตัวกัน ฝนตกครับพี่น้อง งานครับ มาเลยครับโอ้อันนี้นะ ลวกใส่ได้นี่
ใส่สามครับ
ใส่สามเนาะ
สามสิบตัวโล
เอามาผู้เดียวนี่บ่
แม่นไอ้บ่ได้หยุดเด้รักก็บ่ได้หยุด
โอ้ครับ
เมียเราให้
เนี่ยเราให้เส้นหลักประมาณเนาะ นะครับ
พอตัวรักษาเราแห้ง
ก็วงบ่อเราเป็นแต่นั่นเนาะเป็นแต่
ตามคาใส่เพราะผมขอเบิ่งรุ่นพี่
หม้อ
ว่างลอยอยู่
อืมเนาะ
แล้วตัดหญ้ามันลอยน้ำกลนโลกนี่
แม่นบ่
ไม่เป็นไงไง
แม่นบ่
แม่นครับตายหลายครับ
อืม
มือตันเนี่ยนี่มาแต่เด็กรถครับคันเพิ่นเห็นลงแต่เด็กเด้
แม่นบ่
ดีจังๆครับ
อ๋อครับพี่น้อง เสี้ยนขึ้นมาเบิ่งกับว่าป่าใหญ่มีหลายอยู่ เอาจังไดมาลุ้นกันยาวๆพี่น้อง
ฮ่าเห็นบ่
โอ้สร้างได้แล้วครับพี่น้องครับ ตัวงามความเล่นนี่
หัวหางล้วน
โอ้โบใหญ่ครับพี่น้อง
โบใหญ่โบใหญ่ หัวหางล้วนเลย
พี่น้องครับ ดูเส้นเมฆ อ่านครับตัวนี้เออเตรียมปากเลยใส่เดียน
อ่า
อาญะ ครับสร้างเหลียวแล้วครับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับนานครับ
งาม
ตัวนี้งามครับผม ตัวนี้รุ่นสี่ขีด ปลาขึ้นยังกับปลา ฝนตกลิ้นครับพี่น้องครับผม สังเกตเบ้างพี่น้อง ทุ่นแถวนี้สิเป็นทุ่มแหลมๆไม่น้อยนะครับ น้ำมันสิซุ่มไปเบิ้ง ของ เสี้ยนแหล่ครับพี่น้องโจมแล้วครับเอาแล้วเสี้ยนแหล่ครับเอาขึ้นมาอีกแล้วครับพิมพ์นี้พิมพ์นิยมครับนี่ รุ่นนี้รุ่นสี่หานิ้วครับ รุ่นแดดเดียวครับ
รุ่นแดดเดียวแซ่บ
นี่ครับการเอาเงี้ยใส่มันเห็ดเร็วเด้ครับปั๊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 บเราได้สร้างแหล่มันบริเฮ็ดซาเด้ครับ จับจับจับเลยเด้
ให้เก็บอยู่
เอาแล้วครับเส้นแหล่เอาอีกแล้วครับผม โอ้ตัวงามเลยตัวนี้เส้นแหล่
งาม
ครับ นี่ครับ ก็ตัวดำซื้อถ้าเราหน้าตาลอยอยู่ด้วยครับ <laughs> บรรยากาศครับพี่น้อง
เริ่มให้แล้วลานเอาแล้ว ลานก็เอาแล้ว
อ่าได้ถ่ายรูปปลาได้ถ่ายปลาปลาแล้ว
ตัวเบลอเลย
ตัวเบลเลอร์เลย
กินไส้เดือนใช่ไหมตะลาน ปลาอะไรกินหัวหาง
ครับปลานิลใหญ่ครับ ปลายกเบ็ดขึ้นหน่อย ครับอ้าว นี่ครับ ตาลานได้แล้วครับผม ได้แล้วไม่เอานะครับตัวเล็กเอาตัวใหญ่เลย เอาตัวใหญ่เลยครับ เอาอีกแล้วครับ เชี่ยนแล้วอีกแล้วครับพี่น้องครับ
ปลาทู
โอ้ตัวงามอยู่ตัวนึงอ่ะนั่นนะครับสองเลยครับโอ้ยสองเลยครับ
ทูปลาทู
ครับ สามขีดได้ไหมแหละรุ่นนี้เนาะ
สองขีดสามขีด
สองขีดสามขีดครับ มาแล้วครับสร้างแล้วครับเจ้าของรีสอร์ท โอ้ มาตรวจยังคนน่ะ มาจอบมึงว่าพายุลักปลาบ่ <laughs> คุณดูครับปลา มันลอยเอาขึ้นมา <laughs> ตัวงามอยู่ด้วยครับพี่น้อง
อืมสวยงามอยู่
นะครับ
อุ้ยเล็บมือกับว่ามี ไป
ไปลงถุงไป ลงถุงต่อแล้วครับพี่น้อง
มีปลา
พี่ อืมแดดเดียวแดดเดียวด้วย
ปลาแดดเดียว
รุ่นนี้แดดเดียวเลยรุ่นนี้
มันสิอีเมียตัวนี้สิใครไหม
ตอนนี้พี่น้องเขาก็เอาปลาขึ้นนะครับตัวน้อยตัวใหญ่ปนกันไปแล้วครับผมอ่ะกระเบื้องของยายเกียมพี่น้อง นี่ ของยายเกียมสองตัวเลยครับพี่น้อง อ่ะที่ตัวใหญ่ตัวน้อยปนกันครับ
โอ้ยไปแล้วตัวหนึ่ง
ครับตัวน้อยกระยะเถอะตัวน้อยว่าได้ตัวใหญ่ เออ ฮะ เพิ่นได้สองตัวครับพี่น้องตัวน้อยเมื่อกี้เพิ่นซิดทิ้งเลย <laughs> เพิ่นว่าเอาเลยครับเพิ่นบ่สนใจเลยตัวน้อยซิดทิ้งเลยเมื่อกี้นี่ เอาตัวใหญ่ดีกว่าครับยายเกียมนะพี่น้องครับเอ้ย
โอ้เล่นแต่ปลาทูไปทั้งนั้น
พิมพ์นิยม
เนี่ยปลาทูอ่ะ
เงียบเงียบเงียบนี่มึงหูเลยล่ะรุ่นนี้ล่ะ
ครับ เฮียเพิ่นได้ตัวใหญ่แล้วพี่น้อง
เงียบเงียบก็โยกขึ้น
โอ้ได้ตัวใหญ่บ่เฮีย
นี้ตัว
ของไงครับของไง
นี่ครับผมโอ้ของใหญ่ครับ
จอบที่เที่ยว่ามึงยกแล้วมึงไหลตายวะโอ้โลอยู่ไอ้ต้องคือบางบ่ฮอดหรอก
มันบาง มันบ่หนา
ปลามันบาง
โอ้ สวยงามสวยงาม เอาแล้วครับผม โอ้ยงัดขึ้นปิวแว่นเลยสองตัว
คนถึงสอกเหรือ
นี่ครับปลาเพิ่นเอาขึ้นมาอีกแล้วครับโอ้ ว่าได้ย้อนลงไปครับ ครับพี่น้อง
ทอสองนิ้วนี่ก็ว่าตัวทอแป้นแป้น
ครับพี่น้องครับมาลุ้นกันต่อนะครับช่วงนี้ครับประมาณบ่ายโมงครับพี่น้องปลาก็เริ่มเงียบแล้วครับ เริ่มเงียบแล้วครับ
บ่ายสองแล้ว
ครับบ่ายโมงบ่ายสองแล้วครับพี่น้อง ปลากินช่วงเช้าครับผม สวยมากมันก็อิ่มแล้วเนาะคือว่าแหละครับ
อินเดียได้มัน
อิ่มเมียเนี่ยบ่กินครับ
มีคนเอาอาหารมาให้หลายได้มัน
พี่น้องพี่น้องเฮาก็เก็บของแน่แล้วครับนี่ สิกลับกันแล้วครับ ทั้งนี้สิกลับกันหลายคนแล้ว มันรีสอร์ทนะครับน้ำมันต์ว่าผิดเนาะมื้อเช้านี่มันเป็นเป็นสวนอาหารครับพี่น้อง ผู้ใดอยากกิน ข้าวกินปลานะครับเขาเจ้ามีซุ้มให้นะครับ ซุ้มแล้วก็เปิดผ้าม่านได้แล้วครับซิด พี่น้องมากันนั่งกินกันนะครับผู้ใดอยากซิดเบ็ดกันนั่งซิดกันเทิงกันเลยครับ นะครับ คือยังคุณผีคนมานั่งเด่นครับผม
ว่าบ่ได้ได้เดี๋ยวเบิ่งจะทายว่าว่าบ่ได้เลย
เอาเบิ่งปลาคุณผีคนครับ
ว่าบ่ได้เลย
โอ้นี่ครับผมจะกลับแล้วครับขออนุญาตด้วยครับเด้อ ขออนุญาตไทยหน่อยนะครับนี่ครับ ปลาคงได้อยู่ครับตัวน้อยตัวใหญ่ปนกันไปแล้วครับพี่น้อง ปลาตัวแรกครับ ของปลาเพิ่นหัวตะมาพี่น้อง นี่ครับผม อ่ะ กระช่างลงแซ่แล้วครับ อืม
หัวหน้าเนี่ย
ไปบ้างด้วยพี่บ้างด้วย น้องไทยเนี่ย ครับพี่น้องปลามีตัวใหญ่ตัวน้อยปนกันครับแต่ว่าถุงถุงเรามันจากมองว่าเห็นจักหน่อย
เด้มันพุ่นถุงหนึ่งพุ่น
มีสองถุงบ่
สองถุง
ปลาโธ่คนผู้เดียวแม่คือเอาหลายถุงแท้
เบ็ดไม้ไผ่ทำได้ลูก
เป็นไม้ไผ่พร้อมต่างหาก
เออเบ็ดไม้ไผ่
นี่ครับผมปลาเพิ่นได้ปลาขึ้นมาพี่น้อง เอาค่อยๆลง คุมแล้วคุมแล้ววันนี้แล้วตอนแรกสาวอีกยกนึง ช่วงนี้ป๋าบอกว่าให้พักผ่อนก่อนปะ เศร้าแห้งก่อนแมนพักผ่อนก่อนตอนแรกเดี๋ยว
ต้มหางก็ยังหักใส่เนาะ
ครับตัวสองแล้วครับพี่น้องตัวสองแล้ว นี่ครับสองตัว อ่าครับพี่น้อง งามครับผม เอาจนได้เอาจนได้ โอ้คุณแม่เบ็ดเบ็ดไม้ไผ่บ่เนี่ย
เบ็ดไม้ไผ่
โอ้เบ็ดฝรั่งโยนทิ้งเลยเนี่ย อ่าครับผม
เบ็ดไม้ไผ่มันคือยังนี่
มาครับ
เอา
อืม ครับผม นี่พี่น้องเคยเห็นเราบ่นี่พี่น้องเอ้ย เรื่องกดไลค์กดแชร์ให้ได้นี่ เป็นกำลังใจให้ได้นี่ ครับตัวที่สามแล้วครับผม ตอนนี้ฝนก็สิตกแล้วพี่น้อง คุณครับแหล่มาอีกแล้วครับ เช้าตกไปสุดนึงแล้ว บ่ายมาสิตกอีกแล้วครับนี่ คนกับบางหูบางตาลงครับฟังคุณกลับหมดแล้วครับพี่น้อง ฟังคุณกลับหมดแล้วครับก็ได้พ่อไปกินอยู่ครับผม ครับก็เหลืออยู่มุมนี้ครับสามสี่คน
<laughs> ปลาเด็กหน่อยเลย
มันก็เบิ่งพี่น้องกันครับ เขาอยากโซ่ผลงานเขา
อย่าที่ออกงับตัวด้วย
นี่โตง่ายครับพี่น้องครับฟาดเปิด เป็นเมฆครับ ครับโตง่ายมีโตใหญ่ก็มีพี่น้อง
ปลาบ่กินเบ็ด
ครับ ครับผมพี่น้องอันนี้เบ็ดไม้ไผ่ด้วยครับนี่
เบ็ดไม้ไผ่นี่
ครับเบ็ดไม้ไผ่มีผู้เดียว
มีผู้เดียวนี่
ครับหมดบ่มีผู้เดียวครับ เพิ่นเล่นแบบนั้นเลยบ้านๆนะพี่น้องครับ ทุนเพิ่นสี ออกเหลืองๆพี่น้อง อ่าพี่น้องครับ แม่วันนี้กลับบ้านนะครับ
คนเอาไปออก
เพิ่นจะขึ้นนะครับสองถุงเลยครับพี่น้อง
ก็ไม่อยู่ช่วยแม่ไม่เป็น
โอ้ยเอาลากขึ้นมาแม่ลากขึ้นมาลากขึ้นมาทีละถุงแล้วเนาะ โอ้ยมันเอาขึ้นมาทีเดียวสองถุง อืมเบ็ดไม้ไผ่พี่น้องครับพุ่นน่ะเอ้ยสองถุงหมกใหญ่เลยครับ เออ ครับพี่น้องครับโอ้คุณพี่เห็นได้หลายอยู่ครับคุณโอ้ปลาเค็งใหญ่บ่ครับพี่
เออมันเก่งไง
นี่ได้ตัวพี่ปลาเค็งใหญ่
สองตัว
ฮะ โอ้ได้ปลาเค็งใหญ่สองตัวครับผม อ่ะมันมันครับผมโอ้ครับสิเก้าร้อนมาครับผมนี่
แล้วมันบ่กินอ่ะ
อืม อ่าครับผม นี่ครับเต็มปากเลยครับใส่เดียน
ปลาหลุมไหม ปลาหลุมพญามนนี่
ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ บ่ายสามโมงกว่าสี่สี่โมงแล้วครับพี่น้อง ครับเสี้ยนเบ็ดเฮาก็ทยอยกลับบ้านกันกันหลายแล้วครับ ก็เหลือกันบ่กี่คนนะครับ ครับสิเหลือแต่ฟังทั้งนี้แหละพี่น้อง ครับทั้งคนกลับแล้วครับ นี่แหละครับพี่น้องครับน้องบ่ใหญ่ครับผม สองถุงถุงละร้อยนะครับนี่
ถุงละร้อย
ครับ ตัวใหญ่ก็มีนะครับของคุณแม่เพิ่น อ่ะมันมันครับเดินทางกลับบ้านปลอดภัยด้วยครับเด้อ
แต่ลูกวันนี้ใกล้ๆนี่ลูก
นี่ครับผม
ไปหยอกให้แน่เลย
หึ
หยอกให้แน่
โอ้ยวางลงก่อนกันวางลงก่อน นั่นเมียนครับคุณน้องเล่าเลยตัวงามอยู่เด้คุณ
ไม่ได้ตัว
ครับคุณพ่อ อ่ะ คุณแม่จับซอยนะนี่คุณดูจับกุ้ง
ตีตี
ตี
เออแล้วบอกตีออก
ตีออกที่
ตีตีตี ตีออก
ถอกใส่
ฮะ
โอ้ว่าปวด
ทอปลาตี
ถอกปลา
ทอขึ้นหยังเด่น
เป็นคุ้มเลย
โอ้ปวดเอว
ครับพี่น้องอันนี้ปลามันก็กลับบ้านกันครับผมนี่โอ้ครับผมเป็นธรรมดานี่ครับนี่ก็ได้ โอ้ตัวใหญ่ตัวน้อยปนกันไปพี่น้อง ครับ ขอบคุณครับขอบคุณหลายครับป้าเดินทางปลอดภัยด้วยครับเด้อ บัวครับ
มาอยู่ครับ มาบออาจารย์ผู้เล่ครับ มาไปบออาจารย์ผู้เล่
อ๋อพี่น้องเข้ามาลุ่นอ่าเฮียเพิ่นสิบมีเศร้า เอาเฮียเอาเลย นี่ครับเพิ่นจะกลับบ้านแล้วพี่น้อง หานอยู่เด้อครับเราหมานอยู่เด้อมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยคุณครับ
คนมายกกันยกกัน
ตัวน้อยตัวใหญ่ปนกันไป
เนี่ยครับ ยกหาง จับดอก ดักดัก
ไปแล้วครับหามสองครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับเดินทางปลอดภัยครับเฮีย ครับพี่น้องเพิ่นจะกลับบ้านแล้วครับ มาหลุนน้ำเพิ่นได้เสี้ยนยังไงครับสม
คนบ้านใสครับ
ครับพี่น้องครับโอ้ครับ อืม จับอีกเลยจับอีกเลย มาแล้วครับ เป็นครับพี่น้องครับอ้าวโถ สิบกว่านี่สิบกว่า สิบกว่าครับ ครับ โอ้ครับขอบคุณหลายครับผม โอ้มันมันครับผม ไปแล้วครับไปแล้วคุณนะ กลับบ้านแล้วเล่า อ่ะโชคดีเดินทางปลอดภัยครับผม อ๋อพี่น้องครับ เซียนเมฆ ชิดอ้าวสับแล้วครับโอ้ยโตงามเลยครับเอาละครับคุณน่ะ โอ้ย ครับผมพี่น้องอันนี้ก็เซียนเมฆครับ โอ้ป่านักหลายจนบดินเนาะ ควรนะครับพี่น้อง อ้าวถูกครับ ป่า คนผู้เดียวได้ครับนี่
คนเดียว
ครับ โอ้ยสะใจครับพี่น้อง
มาตั้งว่าสิบโลน้ำหนัก
นี่ นะครับผมโอ้มันมันครับ
สุกมื้อนี้วันศุกร์เพิ่นเฮ็ดงานอยู่
เอาครับพี่น้องครับผมจะกลับบ้านแล้ว โอ้ครับ นี่โตงามเอาคือบ่อนี่ออกก่อน เอาไหมครับเอาลงเลยครับผม นี่ ครับ
อ่าตัวนี้ไง
งามเลยครับนี่
ประมาณเท่าไหร่น้ำหนักประมาณเท่าไหร่
ครับอันนี้เส้นแหล่ครับพี่น้องครับ โอ้ครับ โอ้ตัวใหญ่ก็มีครับ เป็นไง ดึงนี่ออกลูกพี่ คุณนะครับผม ตัวใหญ่ตัวน้อยปนกันครับ โอ้เสี้ยนแหล่ได้ปลาใหญ่หลายตัวตัวนี้
โอ้ยหลายเลยเนาะ
โอ้
เสี้ยนบ่เนาะ
เอาพี่น้องครับมาเบิ่งปลา ใหญ่เพี้ยนครับพี่น้อง เอาขึ้นมา ครับโอ้คุณครับผม ตัวใหญ่ก็มีตัวน้อยก็มีครับปนกันไปพี่น้อง สองร้อยบาทครับ สุดคุ้มครับสุดคุ้ม
กล้องหาย
นี่ครับพี่น้อง เซียนเมฆครับ เซียนมันคำกิ่ง มาวันครบซื้อดิครับนี่รักกันก่อนรักกันก่อน
เหลือรักแหลม
เหลี่ยรักแหลม <laughs> เหลี่ยรักแหลมพี่น้อง
ไปใช้ตาย เหลือรักแหลมไปใช้ตาย
เอาครับพี่น้องครับ
มานี่มีแหล่อยู่ทางนี้
นี่ครับผม เขาของพ่อผู้ใหญ่ครับผม โอ้เพิ่นมาเพิ่นมาเพิ่นมาสวยๆเลยพี่น้องเนี่ย โอ้ครับคุณนะ โอ้ยมาสวยๆ นี่ครับผมของคุณพ่อพ่อผู้ใหญ่บ้านของไผ่ครับ
หมูเลยเนี่ย
เพิ่นมาสวยๆเลยครับนี่ โอ้ ยกโป้เล็กหน่อยเนี่ย
แต่ว่าหลังหมูเลยเนี่ย
ครับเฮ้ยรูปร่อขนาดครับผม โอ้ยครับ เช่นแล้วครับผม ป่าเราสุดยอดครับพี่น้อง ครับผมพี่น้องครับมื้อนี้ก็ การซิดเบ็ดก็จบลงแล้วครับพี่น้อง จังใดก็จังมาติดตามกันอีกทีนึงนะครับว่า อ่าเซียนแหล่เพิ่นสิพาไปทางใด อ่าเซียนแหล่มื้อหน้าสิพาไปทางใด
เออมืออื่นขอติดตามนะครับเด้อมืออื่นวันนี้อาจจะมาบอนี่แหละครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผมพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้การ ตกเบ็ดก็หมดเวลาลงแล้วนะครับพี่น้องเนาะ ครับตอนนี้เซียนเบ็ดก็กลับบ้านกันเบิดแล้วครับบ่มีไผแล้วครับก็เหลือแต่น้ำมันนี่แหละพี่น้อง พี่น้องเฮาก็ได้ไปกินกันกันหลายคนอยู่พี่น้องครับปลาก็หลายอยู่เนาะ เอาจังใดก็ฝากนะพี่น้องเนาะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้ำมนต์พาลุยนะครับ ให้เป็นกำลังใจน้ำมนต์เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ